สวัสดีครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่าฟอร์มร้อนแรงแบบสุดๆนะครับสำหรับสโมสรลิเวอร์พูล ในการลงทำการแข่งขันในการอุ่นเครื่อง เตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมานะครับ นัดล่าสุดเนี่ยเราลงทำการแข่งขันแบบปิดที่สนามซ้อม เอ็กซ่า Training เป็นลิเวอร์พูลสามารถถล่มเอาชนะ ทีมสโต๊กซิตี้ไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ และคนที่ถูกพูดถึงมากๆเลยนะครับก็คือฟอร์มการเล่นของดาร์วินนูนเยสสามารถถล่มแฮตทริกแรกให้กับตัวเองได้นะครับใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีแรกของเกมเท่านั้นเองเขาก็จัดแฮตทริกให้กับตัวเองและก็ให้กับทีมลิเวอร์พูลของพวกเรา ซึ่งแน่นอนนะครับเครื่องหมายคำถามที่มันยิงตรงมาถึงดาร์วินนูนเยสว่าเขาจะดีพอหรือเปล่าในการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในตำแหน่งกองหน้าหมายเลขเก้า ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากลงทำการอุ่นเครื่องเสร็จแล้วลิเวอร์พูลของพวกเราก็เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเดินทางกันต่อเลยนะฮะเราก็จะได้เห็นภาพนักเตะของพวกเราขึ้นเครื่องบินนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งก็เดินทางโดยสายการบิน Japan Airlines นะครับท่านผู้ชมซึ่งก็ถือว่าเป็นสายการบิน ที่สนับสนุนสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะท่านผู้ชมครับแน่นอนจุดหมายปลายทางในการเดินทางในครั้งนี้ลิเวอร์พูลก็เดินทางมุ่งตรงสู่ทวีปเอเชียนะครับท่านผู้ชม เดินทางไปที่ฮ่องกงและก็ญี่ปุ่นนะครับคือจุดหมายปลายทางแน่นอนนะครับการเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่นนี้ถือว่าเป็นการเตรียมทีมที่ทุกคนรอคอยนะครับแน่นอนลิเวอร์พูลของพวกเราก็ อยากเห็นนะฮะทางฝั่งของกุซืออาร์เนอร์สล็อตทิศทางในการเล่นนะครับในการแท็กติกในการใช้ผู้เล่นต่างๆของกุซืออาร์เนอร์สล็อตเราก็จะได้เห็นในสองแมตช์ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งโปรแกรมนะฮะในวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยลิเวอร์พูลจะเจอกับทางฝั่งของ เอ ซี มิลานทีมแกร่งจากเกาโชซีรีอานั่นเองนะครับที่ประเทศฮ่องกงนะครับท่านผู้ชมในวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับจะจ้องเจอกับทีมแกร่งจากเจลีกอย่างโฮโยโกฮาม่ามาเรนอสนะครับนี่คือสองโปรแกรมที่พวกเราจะต้องไม่พลาดนะฮะท่านผู้ชมและก็ที่สำคัญเนี่ยทำไมลิเวอร์พูลจะต้องเดินทางทัวร์เอเชียทำไมลิเวอร์พูลเลือกญี่ปุ่นและก็เลือกฮ่องกง แน่นอนทั้งสองประเทศเนี่ยเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลของพวกเรามีฐานแฟนคลับ ฐานที่เป็น เอฟ ซี ฐานที่มีแฟนบอลคลั่งไคล้ในทีมลิเวอร์พูลน่าจะมากที่สุดนะครับในเอเชียเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะครับเราก็จะเห็นลิเวอร์พูลของพวกเราซื้อนักเตะที่เป็นคนญี่ปุ่นมาเล่นให้กับลิเวอร์พูล อยู่หลายครั้งหลายครานะครับในยุคก่อนก็จะมีทางฝั่งของมินามิโนะ นะครับในยุคนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของเอนโดนะครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ร่ำรวยและก็ประชากรของเขามีศักยภาพนะครับในการที่จะสนับสนุน ทีมสโมสรลิเวอร์พูลทั้งในเรื่องของการซื้อนะครับสินค้าที่ระลึกของสโมสรทั้งในเรื่องของการซื้อตั๋วนะฮะเพื่อเดินทาง ไปชมแล้วก็ไปเชียร์ถึงประเทศอังกฤษเรียกได้ว่าประเทศนี้นะฮะทั้งญี่ปุ่นทั้งฮ่องกงมีศักยภาพเพียงพอนะครับที่จะ เขาเรียกว่าสนับสนุนทีมสโมสรของพวกเราและพวกเขาก็คลั่งไคล้ในทีมของพวกเรานะครับติดอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ทำให้ลิเวอร์พูลเลือกทั้งสองประเทศนี้นะครับในการอุ่นเครื่องเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่นแน่นอนลิเวอร์พูลจะมีรายได้จากการเดินทางมาทัวร์เอเชียในรอบนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและก็ที่สำคัญเนี่ยลิเวอร์พูลของพวกเราก็โฟกัสในเรื่องของการลองระบบในเรื่องของการลองแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตด้วยหลายคนจับตาดูว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตในฤดูกาลนี้จะมีกลยุทธ์จะมีกลเม็ดเด็ดพายยังไงบ้างนะครับที่มันแตกต่างที่มันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพื่อนำมาให้กับนักเตะของพวกเราได้เล่นกันนะฮะเป็นสิ่งที่พวกเราจับตาดูกันอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะเป็นการลองนักเตะด้วยเพราะในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลนะครับเรียกได้ว่ามีการปรับปรุงทีมครั้งยิ่งใหญ่มากๆมีการช็อปนักเตะใหม่นะฮะทั้งทางฝั่งของเจอร์มี่ฟิมปงมิลอสเคอร์เคสนะครับฟอเรนเวียตและก็ในรายล่าสุดนะครับก็ต้องฝั่งเป็นทางฝั่งของฮูโก้เอกิติเก้แล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างจอร์เจีย มาบาดัชวิลลี่ด้วยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเราก็จะได้เห็นฟอร์มการเล่นของนักเตะใหม่ของพวกเรานะครับและก็มีการเล่นร่วมกันกับนักเตะเก่านะฮะว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะและก็ดูภาพรวมของเทคนิคของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับซึ่งน่าจับตามองกันมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับอ่ะคราวนี้นะครับเรามาดูรายชื่อนักเตะที่เดินทางไปนะครับในนัดในทัวร์ปรีซีซั่นนะครับ ในสองนัดที่จะถึงนี้นะครับขาดไปเพียงแค่คนเดียวนะฮะท่านผู้ชมซึ่งก็คือทางฝั่งของเฟรโกเคียซ่านะฮะ นอกนั้นก็จะมีผู้รักษาประตูอย่างอลิสันเบเกอร์นะครับจอร์จี้มาบาดัชวิลลี่เฟรดดี้วูดแมนนะครับอาร์มินปีซี่รวมถึงเดนิเอลมิซูด้วยนะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูส่วนกองหลังนะฮะนำทีมมาโดยกัปตันเวอร์จิลฟานไดน้องโกนาเต้โจโกเมสคอนเนอร์แบดลี่เจเรมี่ฟิมปงมิลอสเคอร์เคสนะครับล็อบโบซีมีกัสแล้วก็ดาวรุ่งอย่างสตีเฟนสันด้วยนะครับแดนกลางนะฮะก็ตามมาอย่างครบครันทีเดียวไรอันกาเวนแบกโดมินิกโซบสไลเกอร์ติสโจนวาตารุเอนโดนะครับนะนายเอ็นยูนี่ไทเลอร์มอร์ตันฮาวิเอเลียตและก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับกองหน้านะฮะนำทีมมาโดยซีเนียร์นะครับก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาโคดิกักโปลุยดิอาร์ตดาวินนุนเยสเบนโดกนะครับแล้วก็ดาวลุ่งเจ้าเอ็นกูโมฮาแล้วก็ฟอรินเวียตนะครับขาดเพียงรายเดียวก็คือทางฝั่งของเฟริโกเคซ่าแน่นอนนะครับมันก็กลายมาเป็นกระแส กลายมาเป็นเครื่องหมายคำถามที่ยิงตรงไปถึงกุนซืออาร์เนอร์สล็อตและก็ทางฝั่งของเฟเดริโกเคซ่าในเนื้อข่าวนะครับบอกว่าเฟเดริโกเคซ่ามีปัญหาในเรื่องของความฟิตนะครับความฟิตยังไม่ผ่านนะฮะซึ่งมันก็น่าแปลกใจมากๆว่าเฟเดริโกเคซ่าก็เพิ่งที่จะลงเล่นนะครับมีชื่อในการลงเล่นกับสโต๊กด้วยแล้วก็เขาก็มีรายชื่อเป็นผู้ทำประตูได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะหลายคนก็สงสัยว่าเอออนาคตของเฟเดริโกเคซ่าน่าจะย้ายทีมหรือเปล่านะครับนะในเรื่องของการเจรจาในการย้ายทีมเนี่ยใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงแล้วหรือเปล่า ถึงกุนซืออาร์เนอร์สล็อตถึงตัดชื่อของเขาออกจากทีมนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่า ลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะจะเป็นยังไงนะฮะเฟเดริโกเคซ่าจะยังสามารถที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นขุนกำลังหลักในการเล่นในฤดูกาลต่อไปหรือไม่นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห นี่นะครับก็คือ รายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเดินทางทัวร์ในช่วงปรีซีซั่นนะฮะที่กำลังจะมาถึงนี้ คราวนี้เรามาพูดถึงเรามาวิเคราะห์นะครับความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลกันบ้างนะฮะท่านผู้ชมครับปิดท้ายกันนะฮะ ซึ่งแน่นอนสิ่งที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตต้องการนะฮะท่านผู้ชมในการอุ่นเครื่องเนี่ยในเรื่องของใครจะอยู่ใครจะไปนะครับตรงนี้ มันมีความสำคัญมากๆณตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนนะครับในบางตำแหน่งนะครับว่าใครจะย้ายออกนะครับในบางตำแหน่งเนี่ยมันเริ่มที่มีความชัดเจนแล้วซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเราก็ได้เสริมนักเตะใหม่เข้ามาทดแทนนะครับในตำแหน่งที่ณตอนนี้ยังไม่แน่นอนนะครับก็คือในตำแหน่ง กองหน้าตัวใน นะครับทางด้านซ้ายก็คือริมเส้นทางด้านซ้ายซึ่งมีข่าวหนาหูมากๆนะครับว่าทางฝั่งของรุยดีอาร์ตเนี่ยปักป้ายขายนะฮะเรียกได้ว่าได้แจ้งไปกับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วว่าเขาจะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ซึ่งมีข่าวพัวพันหนาหูมากๆกับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับท่านผู้ชม ซึ่ง แน่นอนนะฮะมันก็มีสัญญาณนะครับที่บ่งบอกชัดเจนมากๆว่าหลุยส์ดีอาร์ตน่าจะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพราะว่าในช่วงเกมการอุ่นเครื่องปรีซีซั่นในนัดที่เจอกับเปรสตันนะครับที่ลิเวอร์พูลเอาชนะ สามหนึ่ง เนี่ย ทางฝั่งของหลุยส์ดีอาร์ตก็ไม่ได้ลงสนามนะครับท่านผู้ชมและในนัดล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของหลุยส์ดีอาร์ตก็ไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นาทีเดียวกับทางฝั่งของสโต๊ก ซึ่งหลายคนก็มองว่าหลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยมีความฟิตสมบูรณ์แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราได้เห็นนะครับภาพของการฝึกซ้อมเขาพลิกตัวแล้วก็ยิงแบบคมกริบนะครับท่านผู้ชมยิงเสร็จเขาถอดเสื้อเลยนะฮะแล้วก็เพื่อนๆของเขาเนี่ยเขาไปร่วมดีใจกันใหญ่นะฮะท่านผู้ชมครับมันบ่งบอกว่าเขาฟิตสมบูรณ์เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆแต่น่าจะด้วยเหตุผลนี้เนี่ยนะครับว่าณตอนนี้เขามีข่าวพัวพันที่มันหนาหูมากๆเลยนะครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็เลยตัดสินใจ นะครับไม่ให้เขามีส่วนร่วมในเกมการแข่งขันนะฮะท่านผู้ชมในช่วงปรีซีซั่นนี้แต่ก็ยังหอบหิ้วไปด้วยนะครับเผื่อสถานการณ์มันพลิกผันนะฮะหลุยส์ ดิอาซ ถึงวินาทีสุดท้ายอาจจะไม่ได้ย้ายกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็อาจจะใช้งานเขาต่อแต่ในในช่วงนี้โอกาสที่จะย้ายมีสูงมากๆกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็เลยบอกว่าให้พักไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแน่นอนนะครับเมื่อทางฝั่งของกุนซืออ่าเมื่อทางฝั่งของหลุยส์ ดิอาซเนี่ยนะเรียกได้ว่ายังไม่แน่นอนนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราก็มีการดันนักเตะนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยลิเวอร์พูล ในเรื่องของหลังบ้านเนี่ยก็พยายามไปติดต่อนักเตะที่ คิดว่าจะมาเป็นตัวตายตัวแทนของหลุยส์ ดิอาซซึ่งก็มาชัดเจนมากๆนะครับว่าข่าวที่พัวพันก็มีเจ้าโรดิโก้ของเรอัลมาดริดรวมถึงแอนโทนีกอร์ดอนของนิวคาสเซิลด้วยนะครับนะซึ่งมันก็ยังไม่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวสองนักเตะมาร่วมทัพหรือไม่ ลิเวอร์พูลก็มีแผนสองในการดันนะฮะท่านท่านผู้ชมโดยการดันนักเตะอายุเพียงแค่สิบหกปีนะครับซึ่งก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดเหลือเกินนะครับในการอุ่นเครื่องกับสโต๊กล่าสุดเนี่ยเขาก็มีรายชื่อในการยิงประตูด้วยนะฮะนักเตะคนที่โค้ชทวนกำลังพูดถึงก็คือเจ้าเอ็นกูมูฮานั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถคว้าตัวโรดิโก้หรือทางฝั่งของแอนโทนีกอร์ดอนมาได้ถ้าเกิดว่าหลุยส์ ดิอาซย้ายนะครับเราอาจจะได้เห็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ของลิเวอร์พูลในการดันเจ้าเอ็นกูมูฮานะครับมาเป็นตัวเขาเรียกว่าตัว support ทางฝั่งของโคดี้กักโปในการเล่นในตำแหน่งหน้าตัวในทางด้านซ้ายก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนะซึ่งการอุ่นเครื่องในช่วงนี้นะครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็พยายามดูฟอร์มพยายามให้โอกาสของนักเตะดาวรุ่งคนนี้ได้โชว์ฟอร์มอย่างเต็มที่นะครับคราวนี้มาดูทางฝั่งของกองหน้าหมายเลขเก้านะครับท่านผู้ชมนะซึ่งข่าวก่อนหน้านี้ว่าดาร์วิน นูนเยสมีโอกาสย้ายสูงนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์มันพลิกไปพลิกมานอกจากดาร์วินแล้วเราก็ยังสูญเสียนักเตะที่เป็นคนสำคัญอย่างดิโก้โชต้าไปนะครับ นะมันพลิกกับตลปัดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยดาร์วิน นูนเยสอาจจะมีโอกาสได้อยู่ต่อกับทีมนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ซื้อตัวทางฝั่งของเอกิติเก้มาได้นะฮะท่านผู้ชมซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะฮะค่าตัวเนี่ยเก้าสิบห้าล้านยูโรนะครับบวก add-on นะฮะท่านผู้ชมก็ถือว่าเข้ามาแทนในตำแหน่งของดิโก้โชต้า แล้วก็น่าจะเป็นทางฝั่งของดาร์วิน นูนเยสนี่แหละท่านผู้ชมที่จะสามารถที่จะได้อยู่ต่อนะครับด้วยฟอร์มการเล่นของเขาด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะท่านผู้ชมนะดาร์วิน นูนเยสก็โชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะเรียกได้ว่าเขาเป็นนักสู้ นะสู้ยิบตาสู้ถึงวินาทีสุดท้ายนะครับถึงแม้ว่าตัวเขานั้นนะจะมีสถานการณ์ที่มีโอกาสสูงในการย้ายทีมแต่เขาก็สู้สุดชีวิตนะครับสุดฤทธิ์สุดเดชสู้จนวินาทีสุดท้ายจนสามารถที่จะเค้นฟอร์มเก่งของตัวเองในนัดล่าสุดกระทุ้งไปถึงสามประตูนะครับเชื่อว่าด้วยความเป็นนักสู้ของเขานะฮะมันจะมีโอกาสสูงที่ทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับเลือกที่จะให้เขายังอยู่กับทีมต่อนะครับในฤดูกาลต่อไปนะในมุมมองของผมส่วนทางด้านซ้ายไอ้ทางด้านขวานะครับเป็นทางฝั่งของโมซาร่า แล้วก็อย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วฟิเลโกเคซ่ามีโอกาสสูงมากๆด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเขามีโอกาสย้ายทีมนะฮะในเนื้อข่าวเนี่ยบอกว่าเขาดิ้นรนแบบสุดๆเพื่อที่จะมีชื่อติดไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบรอบต่อไปนะครับในครั้งต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเขายังอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยโอกาสมันค่อนข้างจะริบหรี่มากๆฉะนั้นแล้วเขาต้องการหาทีมเล่นเพื่อที่เอาโชว์ฟอร์มให้เข้าตากุนซือของทีมชาติอิตาลีนะครับเพื่อโอกาสในการไปเล่นในฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วซาร่าก็จะเหลือแค่คนเดียวนะครับในตำแหน่งหน้าตัวในทางด้านขวานะถ้ากรณีที่เคียซ่าเนี่ยย้ายออกจากทีมแต่ผมยังมองว่าฟิลิมปงนะครับเจอร์มี่ฟิมปงเนี่ยน่าจะขึ้นมาเล่นในตำแหน่งหน้าตัวในทางด้านขวานะครับเพื่อเป็นตัว support ในตำแหน่งนี้นะครับนะแทนที่โมซาร่าได้นะครับเพราะฟิมปงก็สามารถ เรียกว่าเล่นปีกได้นะครับเล่นริมเส้นได้นะฮะซึ่งเราก็น่าจะเห็นนะฮะทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตลองใช้งานในระบบนี้นะครับซึ่งการอุ่นเครื่องในนัดที่เจอกับสโต๊กนะครับฟิมปงเนี่ยก็ดันสูงเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมเรียกว่ามีจังหวะ cut back มาให้กับสตีเฟนสันได้ยิงแบบจ่อๆหน้าปากประตูนะครับผมคิดว่าเจ้าเจเรมี่ฟิมปงเนี่ยน่าจะเล่นแทนในตำแหน่งของโมซาร่าได้ในบางนัดได้ด้วยนะครับนะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัว support ที่ดีนะครับและก็ที่สำคัญเนี่ยเมื่อเคียซ่าไปซาร่ากับฟิมปงนะครับในตำแหน่งนี้สองคนก็ถือว่าดูแล้วเหมาะสมดูแล้วเหมาะสมนะครับในตำแหน่งนี้คราวนี้ อย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วนะครับเมื่อฟิมปงขยับขึ้นมาเล่นเป็นปีกนะครับเล่นในตำแหน่งของโมซาร่าเนี่ยเราก็จะได้เห็นทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตลองใช้ทางฝั่งของโซโบขยับลงไปเล่นเป็นแบ็คขวานะฮะท่านผู้ชมซึ่งเราได้เห็นในในเกมอุ่นเครื่องในนัดที่ผ่านมานะครับนะอาจจะได้เห็นโซโบมายืนเป็นแบ็คขวานะฮะในตำแหน่งของคอนเนอร์แบดลี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วดันเจ้าฟิมปงขึ้นไปเล่นเป็นปีกนะครับคู่กับทางฝั่งของโมซาร่านะฮะท่านผู้ชมนี่คือภาพรายละเอียดนะครับในเรื่องของการอุ่นเครื่องในช่วงปรีซีซั่นโค้ชทวนก็นำมาฝากกันแล้วท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆที่รับชมกันจนจบคลิป เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ต่อไปกับโค้ชทัวร์ลิเวอร์พูลสวัสดีครับ